ผมใช้ X1 ยังไม่แน่นยังไม่นิ่งเท่านี้เลยกลายเป็น BM X5 ไปเลยตอนนี้
สวัสดีครับคุณแก้วนะครับคุณแก้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาลอง
สวัสดีครับ
test โช้คอัพเป็น Overland และ Hood Smart กับ Tank 500 คันนี้นะครับผมก็อยากให้คุณแก้วเล่าอาการเดิมของรถก่อนว่าทำไมถึงอยากจะเปลี่ยนประมาณนี้ครับ
คืออาการเดิมเนี่ยผมว่าในโช้คเดิมเนี่ยเขาได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าอาจจะไม่ถูกจริตสำหรับใครบางคนอาการย้วยและโยนเนี่ยค่อนข้างมีให้เห็นมันทำให้เราขับทางไกลเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อย
ครับ อืม อืม
เพราะเราต้องระวังอยู่ตลอดเวลาในการเปลี่ยนเลนถ้าเจอถนนเป็นถนนปูนเนี่ยเขาจะกระด้างให้เราเห็นสะเทือนให้เรารับรู้ก็เลยศึกษา
ครับ
Overland มาพอสมควรวันนี้ก็ตัดสินใจจะมาเปลี่ยน
ก็หลังจากที่เราได้ลอง test เปลี่ยนสีต้นแล้วเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับถือว่าถูกจริตผมมากในการเก็บรอยต่อทั้ง bump ทั้ง rebound ดีมากผมได้ test การเปลี่ยนเลนเมื่อกี้ได้ test การกระทบกระเทือนผมว่าทั้งนุ่มทั้งหนึบดีกว่าครับ
อืม แล้วก็เป็นโช้คที่ตอบโจทย์คือไม่ต้องมาคอย adjust เอง
ใช่ ใช่ใช่ครับอายุเยอะแล้วอย่าไปจับปรับเยอะเลยครับเจ็บหลัง
นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ถือว่า happy กับการเปลี่ยนโช้คสีต้นถือว่าคุ้
happy ครับ happy ครับคุ้มมากเลย
มมากเลย
ก็อยากจะใครใช้ Tank 500อยู่แล้วเป็นคนที่ชอบขับท่องเที่ยวทางไกลมาลองเปลี่ยนนะครับของอย่างนี้ต้องลองถึงจะรู้แล้วคุณจะขับรถได้อย่างมีความสุขได้มากกว่าของเดิมแล้วเราจะได้รับรู้ถึงความนุ่มหนึบของช่วงล่างรู้สึกของการควบคุมรถเขาก็จะให้การตอบสนองกับเราได้ดีขึ้น
ใช่ เราเหมือนเราใช้แรงเขาน้อยลง
ใช่ถูกครับ
เราก็เลยเหลือแรงไปเที่ยวมากขึ้น
ถูกครับ
งั้นก็นี้ก็ขอบคุณคุณแก้วมากนะครับที่ไว้ใจบริการจาก
ได้ครับยินดีครับ
Overland นะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ